สูบปะพยัญชนะสุปัญชนะสัมปันนางสัมปันนางสาลีนางสาลีนางโอชนานางโอชนานังตตกงวรังตตัาวะรังอุทธาอุาอเชมาอุเชมะอิมานิมมยังพันเตอานิมยังพันเตอตานิอตานิสัปปริวารานิสัพปริวารานิภีกคุสังฆสสัสสสัส โอโนชยามะสาธุโนพันเตคุสังโคอิมานีอัตตานีอิขันหาตูติคันหาตูอัมหากางอิคลระตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข่าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญเจ้าทั้งหลาย ทางหลพ่ออน้อมถวายซึ่งพระตาหารซึ่งพระตาหารทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ครับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้พระพิสุสงโอ้พระพิสุสงจงรับเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อคามพลัเจ้าทั้งหลายดินการละนานเทิดดิงการละนานเทิด แก้ขัดรมาหาแล้วอ่ะพักหนึ่งแล้วครับ